สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับนะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตห้องน้ำ
ใช่
เพราะว่าเมื่อวานน่ะลุงมืดอ่ะ ติดตั้งอ่างล้างมือ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูซิว่าลุงมืดทำเสร็จหรือยัง
ลุงก็ยังทำไม่เสร็จอยู่
อ๋อยังทำไม่เสร็จเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อขึ้นตั้งเฉยๆแต่ยังไม่ได้ต่อน้ำ
ใช่แล้ว เราไปดู เฮ้ยดอกไม้สีเหลืองก็ถ่ายด้วย
อ๋อมีดอกไม้สีเหลืองด้วยเหรอ
ดู เครื่องนี้เล็กกระจิ๋วเอง
อ๋อมันเป็นของเด็กไงลูก
ที่โรงเรียนพี่เมย์อ่ะ ที่โรงเรียนพี่เมย์อ่ะส่วนเล็กกระจิ๋วเอง จนพี่เมย์เข้าห้องน้ำไม่ได้
จะมีห้องน้ำเด็กมีกี่ห้องเนี่ยลูก ไพลินรู้ไหมว่าห้องน้ำเด็กมีกี่ห้องเนี่ยเข้ามาดูหรือยัง
เมียเดียว
อ๋อมีอันเดียวใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
อ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำแบบ นั่
ใช่แล้ว
งยองเนาะ แบบน้ำแบบห้องน้ำนั่งยอง
แต่อันนี้
สองห้อง
ทำไปแบบนี้
อันนี้ห้องน้ำผู้ใหญ่
เอา ใช่แล้ว อันนี้คือห้องน้ำสิ
ห้องน้ำผู้ใหญ่
อันนี้คือห้องน้ำ
ครับ
ห้องน้ำที่มีสายฉีด
ใช่ถูกต้อง
แล้วอันนี้ก็
เหมือนกัน
และอันนี้กดได้ด้วยแล้วก็มีสายฉีด
ถูกต้อง เนี่ยอันนี้เขาไว้ทำอะไรคะเนี่ยตรงนี้ไว้ทำอะไร
เอาไว้ห้อยของค่ะ
ถูกต้องเก่งมากเลยเอาไว้ห้อยของห้อยอะไรบ้างเนาะ
เอาไว้ห้อยทิชชู่แล้วก็เอาไว้ ห้อยตะกร้าค่ะ
ห้อยตะกร้าห้อยกระเป๋าได้ไหมคะ
ห้อยได้ค่ะ
ห้อยกระเป๋าก็ได้ห้อยตะกร้าก็ได้เนาะ
ห้อยเสื้อผ้าก็ได้ค่ะ
ห้อยเสื้อผ้าก็ได้
มาเดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน
เอาลืมเห็นกระจก
ฮะ
นั่นไงกระจก <laughs> กระจกใหญ่เลยอ่ะ
ใช่
สูงด้วย
ใช่
ไหนไพลินส่องมองเห็นไหมมันสูงมากเลย
สอง
อ๋อก็ได้อยู่เนาะ มองเห็นอยู่นะนี่ไพลินส่องกระจก
หนูทา glitter glitter สีทอง ลุงเสือลองไปดูข้างนอกกันว่าลุงมืดติดอะไร
ลุงมืดติดเสร็จหรือยังข้างนอกอ่ะ
ยังไม่เสร็จอ่ะ
ยังไม่เสร็จอ๋อ
อ๋อ ทำของผู้ชาย
ไม่ตรงเนี้ยเขาจะต้องเอาท่อมาก่อนลูกเห็นไหม
เอาท่อมาก่อน
นี่ไงลุงมืดขุดดินแล้ว แล้วเขาจะต้องเอาท่อมาต่อมาตรงนี้
ทำไมอันนี้กลิ่นเหม็นมาก
อะไรนะคะ
ทำไมอันนี้มันหอมจัง
มันเป็นกลิ่นกาวลูก
กลิ่นกาว
อย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวกาวมันจะติดมือ มันมีกาว
ลูกเสือ
ลุงมืดวันนี้ไปไหนนะลุงมืดไปไหนนะลูก
ไป
ไปกับป้าแตนใช่ไหม
ใช่ไปกับป้าแตน
แล้วก็ย่าชิด้วยใช่ไหม
ใช
เขาไป่ที่ไหนกันเนาะ
เราไปที่ตลาด
บ้านกกอก
ใช่ไปบ้านกกอก
นะครับเขาไปรับใครนะ เขาไปรับใครมา
ไปรับ
แอดมินแอน
แอดมินแอน
แอดมินแอนเขาจะมาทำงานทุกวันศุกร์เสาร์
ป้าแอนไง
อาทิตย์นั่นแหละ
ป้าแอน
นั่นแหละเขาชื่อแอดมินแอน เฮ้ยเขายังไม่เป็นป้านะเขาเป็นน้า
ใช่
เขาเป็นน้าคนละคนกับป้าแอนแฟมิลี่นะคนละคนกันนะ
ใช่นะป้าแอน
เดี๋ยวต้องรอลุงมืดทำ
นี่มันเหมือน
เดินท่อให้แล้วเสร็จแล้วค่อยมาล้าง
ใช่แล้ว
แล้วค่อยมาทำความสะอาดทีเดียว
รอแพ็คของก่อนเด้อค่อยไปเด้อ ยังไม่เขายังไม่ส่งมา
อ๋อรอแอนส่งรายชื่อมา
ลุงเสือ
ครับ
ถ้าวันนี้ก็มีชักโครกนั่งแล้วก็มีที่ฉีดแล้วก็มีสบู่
ครับ
มีถังขยะ เอาไปทิ้งทิชชู่
เราทิ้งทิชชู่
แล้วก็มีที่ห้อย
น้ำไหลแรงไหมลองกดดูสิ
โอเค
ลองกดดูสิ อ๋อแรงอยู่น้ำไหลแรง
ใช่แต่สบู่ก้อนนี้มัน
อันนี้ไว้ดับกลิ่นห้องน้ำ
ใช่แล้วไว้ดับกลิ่นห้องน้ำ
ครับผม
ตอนที่ห้องน้ำเหม็น
ใช่
เดี๋ยวเรา
เราจะพา FC ไปดูอะไรอีกเนาะ
พาไป
ไปดูศาลาไหม
ดูกัน
รังนกมันมาอีกไหมเนาะรังนกเนี่ย ศาลาของเรานะไปดูปะ
ดูศาลากัน
โอ้ดอกไม้สวยจัง
ใช่อ่ะมันเป็นรูปหัวใจด้วย
เดี๋ยวเราไปแอบดูตรงศาลาสิมีนกมาทำรังอีกไหม
ดูตรงศาลาก่อน
ถ้ามันนกมาทำรังอีกลุงก็จะต้องเอาออก
ไม่มาทำรัง
อ๋อ ไม่มีแล้ว
ใช่
โอ้ศาลานี้ไม่มีแล้วดีจังไปดูศาลาข้างนอกสิ
เพราะมันกลัวความหนาวไม่กลัวความร้อน
มันกลัวอะไรนะลูก
มันกลัวความหนาวมันไม่กลัวความร้อน
อ๋อ
และความร้อนมันจะได้อบอุ่น
อ้าว
อ้าว
นู่น มันทำรังเอางูเข้าไปมุดเข้าไปด้วยนะ
อ้าวหนูเห็น
งูปลอมนะมันมุดเอา นกมันเอาไปทำรังด้วยแล้วนะ
เฮ้ยหนูก็เห็นงูเหมือนกันนั่นน่ะสีแดง
มันไม่กลัวเลยนะมันมีงูปลอมนะ
ใช่มันเมื่อกี้มันบอกแม่ดาว่ากูไม่กลัวกูไม่กลัว
เหรอมันพูดกับแม่ดาเลยเหรอ
ใช่อ่ะ
วู้
โอ
วู้
้
โอ้ยเดี๋ยวลุงเสือจะกวาดก่อน ถือกล้องให้ลุงเสือได้ไหมเนี่ย
โอ้ ปะโถ เอ้ย
ถือกล้องให้ลุงเสือได้ไหม
ได้
ลุงเสือจะกวาดก่อนเอามาถือตรงนี้นะ ถือดีๆหนูต้องมายืนฝั่งนี้ แล้วก็จับกล้อง อย่าให้มือบังจอนะ น่ะเห็นไหมมือมันบังต้องจับข้างล่างก็ได้ อันนี้จับ อันนี้จับให้แน่นแบบนี้ เอามือนี้ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ข้างหน้าจอได้ ลุงเสือกดแล้ว
โอเค
ส่องดีๆนะส่องให้มองเห็นลุงเสือ รังนกสุดยอด
มันกำลังนับอยู่
ใช่มันจะมีตัวเลขไปเรื่อยๆ ตัวเลขมันจะวิ่งไปเรื่อยๆ
ใช่ มันจะมีเลขเลขเลขออกมา
ถูกต้องแล้ว
มันบอกว่า 3 4 5 6 อะไร
โอเคสะอาดแล้วไม่มีแล้ว
ยังไม่ได้นะ
ได้แล้ว ขอบคุณตากล้องตัวน้อยที่ถือกล้องให้นะคะ โอ้แดดร้อนแล้ว
แค่ร้อนแล้ว
แป๊บเดียวแดดร้อนแล้ว
ใช่เข้าไปในร้าน
ไม่รู้ว่าตากล้องถ่ายได้เท่าไหร่นะ
เข้าไปในร้านกาแฟไหม
ไป
เข้าไปในร้านกาแฟไหม
โอเค
ร้านกาแฟ
วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันอะไร
วันครู
วันครูหนูก็เลยไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
16 มกราคมวันครู
วันครูครูจะไปจัดอะไร
ครูไปประชุมใช่ไหม
วันนี้ครูไปประชุมวันนี้ครูจะไปจัดวันเด็กที่